คนที่มายืนบอกคุณอยู่นี่นะไม่ใช่นายหน้าไม่ใช่ค้าอสังหา ไม่ได้หาที่แต่เป็นคนที่ถูกโกงที่ดินคนที่ถูกโกงที่ดินคนที่ช่ำชองเชี่ยวชาญมากเลยทนายความหนึ่งนะสองกรมที่ดินสามศาลเพราะนั้นเนี่ยไอ้ข้อมูลที่มาให้คุณวันนี้นะเป็นข้อมูลที่แบบ exclusive อะมหาเศรษฐีอะเขาซื้อที่เขาดูอะไรกันวะเพราะว่าถ้าคุณรู้แล้วคุณรวยคุณจะไปเป็นนายหน้าคุณจะทำอสังหาคุณหรือคุณจะไปค้าขายอะไรที่ดินเนี่ยในยุคนี้นะคะการทำธุรกิจทุกอย่างมันอยู่บนออนไลน์หมดแล้วคุณถึงบอกว่าถ้าคุณอยู่กับทำเลทำเลนี่ชื่อโบราณมากอยู่กับเรื่องที่ที่เดียวที่แพง ที่ดินกลับมากลุ่มมหาเศรษฐี super rich เท่านั้น คนที่เป็นมหาเศรษฐีจะซื้อที่อันนี้เท่านั้นนั่นก็คือซื้อวิวซื้อ location ร้านที่ไหนล่ะที่มันเป็นวิวที่มันเป็น location ระดับแพงหนึ่งที่นั้นต้องติดแม่น้ำสองที่นั้นต้องติดถนนหรืออาจจะเป็นทะเลก็ได้วิวมีอะไรบ้างอะแม่น้ำภูเขาทะเลถนนมหาเศรษฐีชอบซื้อที่แบบนี้มากและไม่ได้ซื้อธรรมดานะซื้อโคตรแพงอะกูจะบอกให้เพราะฉะนั้นแล้วจำไว้ข้อหนึ่งมหาเศรษฐีซื้อวิวซื้อบรรยากาศเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นนายหน้าอยากเป็นอสังหาอยากทำเกือบที่คุณจะต้องขายสิ่งนี้ให้เขาเท่านั้นระดับเป็นมหาเศรษฐีได้ต้องมีเงินแล้วมีสมองด้วยแปลว่าเขาไม่ได้โง่ข้อสองมหาเศรษฐีทุกคนเวลาซื้อที่ต้องวัดคุณจำคุณไว้นะข้อนี้คือกฎหมายเลยนะข้อนี้คือเกี่ยวกับที่ดินโดยตรงเลยนะที่ทำให้ที่มันแพงได้ต้องวัดมหาเศรษฐีทุกคนต้องวัดที่ใหม่คนที่กำลังจะซื้อที่ดินคุณอาจจะไปมหาเศรษฐีแล้วฟังครูอยู่นะคะคุณจำเอาไว้นะคะว่าเวลาคุณซื้อที่ไม่ว่าเจ้าของที่เขาจะบอกคุณว่าวัดแล้ววัดแล้ววัดไม่รู้กี่สิบคนวัดไม่รู้กี่ร้อยหนไม่เวลามาถึงตกถึงมือคุณคุณต้องวัดใหม่เท่านั้นหนึ่งถ้าไม่อยากโดนโกงสองไม่อยากโดนหลอกสามไม่อยากเป็นคนโง่สี่ไม่อยากขึ้นศาลวัดที่ใหม่เดี๋ยวนี้ตอนที่คุณจะซื้อจำคุณไว้นะไม่รู้แหละมันจะมาพูดอะไรกับคุณก็ตามมหาเศรษฐีกำลังจะซื้อที่ดินอยู่ฟังครู ยุคนี้นะจ๊ะ มันไม่มีแล้วว่าคนกลางนะคือหมายความว่าเจ้าตัวเงินน่ะกับเจ้าของที่อ่ะมันโคกันได้เลยตรงๆอ่ะ ถ้าคุณขืนไปพึ่งคนกลางอยู่ที่ตัดราคาได้ที่ที่แทนที่คุณจะได้ที่เอาเงินของคุณไปทุ่มกับที่ดินนั้นแต่คุณต้องไปให้คนกลางคุณไม่พูดแล้วกันคนกลางใครคิดเอาเองแต่ครูลองพูดกับคุณอยู่กลุ่มมหาเศรษฐี to super rich ทุกคนค่ะฟังครูถ้าคุณกำลังดูที่ที่เป็นเป็นวิวเป็น location สวยๆดีๆอยู่คุณติดต่อได้เองเลยค่ะมหาเศรษฐีซื้อที่ยังไงหนึ่งต้องวัดคนรวยทุกคนมหาเศรษฐีทุกคนซื้อที่วัดหมดค่ะเขามีเงินเขาไม่ได้โง่เขาวัดหมดเขามีปัญญาเขาฉลาดมีเงินเขามีปัญญาด้วยเขาวัดที่หมดเขาไม่สนใจคุณหรอกคุณจะวัดมันกี่ชาติแต่พอถึงชาติเขาในมือเขาอะเขาจะวัดของเขาเองฟังนะคะสอบเพราะอะไรครูเตือนครูเตือนคุณแบบนี้ใช่ไหมเพราะเจ้าของที่เนี่ยตัวดี ชอบเอาที่โฉนดกระดาษเนี่ยมาขายยกแปลงให้ตลอดประจำฟังไว้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่า super rich ทุกคนฟังครู ถ้าจะซื้อที่ระวังให้ดีที่สุดเลยนะคะสองมหาเศรษฐีทุกคนชอบซื้อวิวจำครูไว้นะ ชอบซื้อวิว ชอบซื้อบรรยากาศ ชอบซื้อทำเลดีๆเขาจะไม่ซื้อที่หรอกเขาจะไม่ซื้อที่ตาบอดเขาจะไม่ซื้อที่อีโนอีเดเขาซื้อวิว เข้าใจไหมเขาไม่ซื้อที่ดิน แต่เขาซื้อวิว ถ้าให้วิวเขาสบายวิวสวยวิวดีมหาเศรษฐีชอบความสบายเขารวยแล้วเขาต้องรักความสบาย เพราะฉะนั้นเขาจะซื้ออากาศบนลอยได้ อะไรที่เอาความสะดวก comfortable ให้เขาสะดวกสบายเขาชอบมาก อ้าวใครที่ฟังกูอยู่นะคะอาจจะเป็น super rich ก็ได้มหาเศรษฐีกำลังดูจะดูที่อยู่ใช่ไหมเอาหลักคิดคุณไปดูสองข้อนี้ และคนที่เป็นนายหน้าเป็นอสังหาเป็นอะไรก็ตาม เอาหลักคิดนี้ไปขายคุณก็รวยค่ะนะคือการทำตลาดสำหรับเอ่อชั้นบนนะคะทำตลาด Marketing to Super Rich ตลาดสำหรับคนกลุ่มคนเป็นมหาเศรษฐี คุณทำตามตลาดชั้นนี้นะมีแต่รวยรวยรวยอย่างเดียวจำไว้นะคะวัยใดก็สอนคุณได้ ถ้าหลักคิดที่ใช่แล้วคุณได้ปัญญา เพราะสิ่งที่ครูครูเอามาบอกคุณนั้น มันมาจากประสบการณ์ครูล้วนๆ Kasaetmontree ที่ปรึกษาเรื่องที่ดิน Earth Expert.